ค่ะก็เนี่ยค่ะแจ้งอาจารย์ว่า ก็ เดี๋ยวก็ก็แจ้งไปแล้ว
เรียนท่านประธานในพิธี ท่านผู้อำนวยการอารีเลิศกิจการธนาคารออมสินทุกท่าน และโอกาสนี้ผมขออนุญาตแนะนำ ท่านต่อไปครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านโรจนพงษ์เพ่งพิพัฒน์ลำดับต่อไปครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านจารุพัฒน์ทวนทองผู้จัดการธนาคาร
ชมเก็บเอาไว้ บูชา แต่ร้อนแรงเจ้าอย่าฟ้า อยู่ เพลินเพลินไม่เออขวัญเออใจตา ทิ้งกลิ่นหอม
เลิศกิจเจริญผล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรีประธานในพิธี อี เอส บี Digital School Bank วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรีในวันนี้
ว่านะคะคนเราจะหาเงินได้เท่าไหร่ ไม่สำคัญว่าคุณออมได้เท่าไหร่
เรียนมาหลายหลายที่ครับ ที่นี่จัดยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่นะครับผมว่าในปีนี้ไม่มีที่ไหนสู้ได้ และผู้เกี่ยวข้องทุกท่านเลยนะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับของการส่งเสริมการออม
ปราจีนบุรีแล้วก็ธนาคารออมสินครับ แล้วการนี้เรียนเชิญท่านผู้ลงนามทั้งสองท่านนะครับได้ลงนามที่ครับก็จะได้ ลงนามที่บันทึกข้อตกลงครับ มากเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับระหว่างสถาบันการศึกษาและก็เชื่อว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับนี่นะครับก็คือ
สามสองหนึ่งค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ และพิธีเปิดธนาคารโรงเรียนดิจิทัล วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี ก็ในช่วงนี้นะคะเชิญเยี่ยมชมบรรยากาศด้านในได้นะคะ
ที่ข้อมูล ไม่ได้ข้อมูลเออ
ไม่ค่อยได้ลุกไปไหนครับ
และระดับปวสนะคะมาเปิดบัญชีกับธนาคารโรงเรียนดิจิทัลนะคะจากท่านผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตปราจีนบุรีท่านวิทย์วริศโอขิโภคิน เป็นอย่างสูงนะคะพร้อมด้วยคณะของคณะทำงานของท่านด้วยนะคะ ธนาคารโรงเรียนนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานประกอบการนะคะที่
ห้าสิบ
เดี๋ยวก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเปิดแล้วลูก
รับรองไว้ แปด
โอเค
น้องอยากรู้นะคะ
คืนนี้เปิดบัญชีเพิ่ม
ด้วยนะคะที่ เป็นชุดของน้องนะคะ การศึกษาก็ได้
หนึ่งสอง
เป็นผู้ประกอบการในอนาคตนะคะที่สักวันใหญ่ได้นะคะยี่ห้อชั้นโตลงนามจากอาจารย์วจีพัฒน์
กล้องนี้ครับหนึ่ง
เดชเบิร์